เอาละครับผมเปลี่ยนด่านด้วยนะครับทีมงาน จารเจ มาครับมาดู perk ของจารเจดีกว่านะครับจารเจขออัญเชิญดวงตาทั้ง4ดวงตาที่1นี่ครับ ดวงตาที่1โอ้ยเฮ้ย perk หาย
เอ้ยพี่แป้งเข้ามาแล้วนะมึงตาย
เจบี
อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะดวงตาที่1ก็คือเนตรสีขาวอันนี้เป็นของตระกูลเนจิเนจิมันอยู่ตระกูลอะไรวะก๊อฟ
แน่ ยุงอะ
ฮิวงะนะครับผมแล้วก็ทางขวานี่ก็คือเนตรสังสาระของมาดาระนะครับผมทางซ้ายนะครับผมเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับส่วนอันล่าง เนตรแมวเหมียวนะมา
ทีมพี่เบิร์ดมูบี้ดิกแอบตึงอยู่ได้เดี๋ยวผมจะจริงจังให้นะ
พี่ก๊อฟจะจริงจัง
เราต้องจริงจัง
เฮ้ยนี่ไงคะแนนทีมเราได้5ครับผม เฮ้ยสรุปมีใครจะเอา offering อะไรไปนะ
ใส่เสาห่างไปครับ
เสาห่างเนาะโอเคงั้นผมเอาเสาห่างไปด้วยอีกอันนึง
ใช่
แล้วก
งั้นเราใส่กุญแจไปไหมเราไม่ต้องใส่ไปหรอก
็ โอเค
ใครใส่พิสูจน์ตนพี่นิวใช่ไหม
ผมขอใส่ดวงตาทั้ง4นะผมใส่ดวงตาทั้ง4นะ
รอดูแข่งกับพี่
ได้เลยได้เลยดวงตาทั้งสี่
ได้
โอเค
งั้นพี่บอมคุณกับผมจะรวมพลกันตันตู้หรือเปล่าเดี๋ยวให้จานเจ
ใช่ผมใส่ตันตู้มานะ
โอเค
จารเจต้องรอดนะ
รอดอยู่แล้วผมมันรอดอยู่แล้ว
เอาแล้ววางแผนแกล้งแล้วนะ
เอาแล้วนะคนเราไม่ได้วางแผนแกล้งนะเราเล่นแบบจริงจังนะครับพี่ก๊อฟนะ
เราประชุมทีม
ใช่แล้ว
ปล่อยให้รอดสักสองคนก็ได้คือสองสาวผมไม่รู้ไงว่าใครชื่ออะไรบ้าง
สองแล้ว อ๋อ
สรุปคือมันนับเป็นคะแนนรวมใช่ไหม
พี่ก๊อฟไม่สนใจเลยอ่ะ
รวมที่แข่งมาทั้งหมดอะ
ผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะ
ไม่รู้นะไม่รู้นะ เอาอะไรไปดีว่าปั่น
ผมเอาไปพยาบาลมันดีกว่าไม่อยากเอาไปฉายไป
เออว่ะไฟฉายมันแบบเกรียนพี่แป้งเกินสงสารพี่แป้ง
ผมลืม
สรรหาลืมอีกแล้ว
ตกลงกับทีมไงว่าแบบจะปล่อยกี่คนเมื่อตอนแรกที่ผมบอกว่าจะปล่อยสองคนนะทีมผมมันฮือขึ้นมาอย่างนี้เลย
ทีมงานเปลี่ยนด่านด้วยนะเฮ้ยไอ้ก๊อฟพิมพ์บอกดิ บอกทีมงานด้วยดิ พิมพ์บอกทีมงานด้วยว่าเปลี่ยนด่านด้วยนะครับ
บอกใน Discord ดิ
พี่บอมคุณยกล้อหรือเปล่าสรุปแล้ว
ไม่ได้ใส่
ผมเอง
โอเค
ผมบอกไปละ
โมลีแดงแต่ว่าแขวนคนละสองทีแล้วนะ
ทีมงานเปลี่ยนด่านด้วยนะครับเขาเปลี่ยนแล้วว่ะ สั่งได้ดั่งใจ
กดเลยแล้วกันนะ
กลัวจานเจด่าเหรอ
โมลีแดง
เตรียมพร้อมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เออ ผมอาจจะปล่อยสองคนแต่จารเจจะด่าผมผมก็เลยแบบ
โอ้โห
กลัว
โอ้โห ตั้งนานมึงไม่กลัวมึงเพิ่งมากลัวกูวันนี้นะไอ้ก๊อฟนะ ตั้งนานไม่เคยกลัว
ก็กูบอกแล้วไง ว่ากูจะปล่อยสักสองสามคนแต่เพื่อนผมแบบไม่ได้นะเดี๋ยวแพ้
โอ้โหจะเก็บแชมป์ไว้แอคสาไว้กอล์ฟมึงก็เกินไป น้องๆครับน้องๆเห็นทรงผมพี่เจป่ะอันนี้คือผมไปตัดมาจากเกาหลีเลยนะผมทรงเนี้ยแล้วชุดไฟนี่คือผมไปสั่งทำมาจากร้านของเล่นจานสไนป์ไม่สไนป์
เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวเล่นโอนี้ให้ดูแล้วกันนะ
รอบหน้าเจอทีมใคร
รอบหน้าเจอทีมใครไม่รู้แต่ว่าจะเอาจริง
ขอตึงๆเลยได้ไหม
เราเจอทีมโมบี้ดิกนะ
โอเค
เฮ้ยกูเป็น fashionista นะวันนี้ โอ้โหจารย์เจใส่ชุดดูดิเกินปุยมุ้ยเอาละครับผมพร้อมจะแข่งแล้วครับ delay 6 นาทีนะครับบอกไว้ก่อนนะเผื่อใครที่มาดูแล้วแบบพิมพ์แล้วผมไม่ได้ตอบนะครับต้องขออภัยด้วยนะ delay 6 นาที
พี่บอมผมยังไม่ได้ปรับปุ่มเลย
ไม่เป็นไร
อ่านแช ทอยากให้ปาร์ตี้นรก comeback อันนี้เป็นปาร์ตี้นรกเลเวล2เอาแล้วครับผมได้เวลาตึงแล้ว มียูไดป่ะครับ
ทำไมห้องยังไม่ไปอ่ะ
ยูไดแข่งไหมวันเนี้ย
ยูได
แข่งดิแข่งรอบต่อไปแข่งรอบต่อไปนะเจาะต่อจากคู่ของผมนะครับผม
แข่งครับ
แข่งกับทีมโมบี้ดิกนะทีมยูไดอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหทีมตึงเจอกันว่ะงี้เราก็จะได้ส่องฟอร์มเขาก่อนนะครับว่าฟอร์มเขาเป็นยังไง
สองฟอร์ม
ใช่ใช่ส่องฟอร์ม
ทีมมาเขากำลังดูด่านเขากำลังอะไรอยู่หรือเปล่าเขาเมื่อกี้เขาลืมอ่ะ
เขาบอกว่าขอบคุณที่เตือนด้วย <laughs> น้องๆครับไอ้ที่หน้าผมแดงคือผมไม่ได้เขินหรือว่าอะไรนะแต่กล้องมันแบบมันหน้ามันแดงนะครับ
พี่ฆ่าเขาทำไมเขาทำตัวไม่น่ารักหรอ
เขาทำตัวไม่น่ารักหรอทำไมก๊อฟ ทำตัวแบบเนี้ยเขาอุตส่าห์แบบมาขอใน Discord ก่อนบอกว่าแบบเบาๆหน่อยนะกลัวไม่ได้แชมป์กลัวไม่ได้แอคสาวครับเพื่อนผมอ่ะ
ว่าแล้วกูต้องโดนด่า
<laughs> เดินด่านะ
กูปล่อยก็ด่า
เกมที่2เริ่มแล้วโอเคมาเริ่มแล้ว ทุกคนเต็มที่
โอเค
อุ้ยตื่นเต้นอะ หนูตื่นเต้น เป็นการเล่นฆาตกรครั้งแรก เฮ้ย เป็นการเล่นฆาตกรครั้งแรกจริงๆนะคะ นี่เขาเอาอะไรมาไม้โอ๊ก ไม้โอ๊กปากแต่งแผนที่ แล้วเขาเอาไม้โอ๊กมา4 อันเลยอะ ให้ตายเถอะไม้โอ๊กคืออะไร เขาไม่ได้เขาจะไปปลูกป่ากงกลางเหรอ
ลุยครับ
เต็มที่ก็คือตันตู้นะ
เต็มที่เลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ตันนะจารย์เจไม่ตันนะ
โอ้โหไม่เอาจริงเลยด้วย
อะไรไม่เอาจริงเลยด้วย
เอาเข็มแดงไปทุกคน
มึงเห็นได้ไงอ่ะ
แดง
<laughs>
มึงเห็นได้ไง
เห็นดิกูดูอยู่อ่ะ
ดูในไหน stream delay ไม่ใช่หรอ
ดูในห้อง
โอ้โหแอบเข้ามาดูในห้องด้วย
Observer
เป็น observe เอางี้มึงก็บอกกูได้ดิว่าหลุมอยู่ตรงไหนก็
ไม่บอกไม่บอก
โอ้โหขี้โกงเกินเอาละครับผมได้เวลาที่ผมจะมาจุกพี่แป้งแล้วนะครับผมฝากคนตัดต่อตัดคลิปนี้ไปลงด้วยนะครับผมผมจะ
จะดู จะ งั้นผมปิดไมค์นะ
อัญเชิญดวงตาทั้งสี่ ในการจัดการกับพี่แป้งซีวิก
ผมจะปิดไมค์ใน Discord แล้วก็ให้พวกเขาไปคุยกัน
ได้ครับสำหรับทีมผมนะครับผมตอนนี้ที่เล่นเป็นเซอร์ก็จะมีนิวตีใหญ่นะครับมีอมยิ้มนะครับมีสแลปปี้นะครับผมมีวุฒสแลปปี้บอมอมยิ้มนะครับมีผมแล้วก็นิวตีใหญ่นะครับผมบอกชื่อเล่นด้วยฮะ
โอ้ยผมรู้สึกจะร้องไห้จารเจจำชื่อผมได้
มา จำได้ทุกคนผมแกล้งไง มาแบบ
พี่นิวปรับปุ่มหรือยัง
โอเค
มาแล้ว
ผมเกิดบ้านเล็กเลยนะ
ผมเกิดซ้ายบนเลยครับ
โคตรเบา
ผมเกิดบ้านเล็กขอมองดูหน่อย killer ตัวอะไรเอ่ย
เฮ้ย อ่าตัวอะไรวะ
โอ้ด็อกเตอร์จริงๆด้วย
ด็อกเตอร์มาบ้านเล็กทุกคนตันตู้ด้านตู้
อยู่บ้านใหญ่นะอยู่บ้านใหญ่
แล้วตู้เลยเหรอ
ผมอยู่เครื่องดอกเครื่องนะ
จันเจลากมา
<laughs> เฮ้ยเจอผม
จันเจลากมาบ้านเล็ก
โอเคเข้ารอเลยเข้ารอเลย
พี่นิวปั่นอยู่ไหน
อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ
พร้อมยัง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 
พี่กำลังขึ้นข้างบน
มาแล้วมาแล้วพร้อม แล้วพร้อมแล้ว
กลางมีเครื่อง พี่นิวขวากลางมีเครื่องพี่
โดนไปก่อนหนึ่งดอก
ขวากลาง
นี่เขาแบบว่า นี่เขาแบบโชว์ตัวเหรอนี่เขาโชว์ตัวเหรอมานี่ครับพี่แป้งมานี่ครับ ทำอะไรกันทำอะไรกันโอ้โหมีการ คนแบบนี้ในสังคมแบบนี้ต้องโดนกำจัด เขาตัดตู้หนู เขาตัดตู้หนู
ได้เลยแมทเทพมา
พี่แป้ง พี่แป้ง
อุ้ยมีรูนด้วยเต็มเลย
เฮ้ยโดน stun นะโดน stun นะ
เขาจัดเต็มเขาโมลีด้วยนะ
มีอีกไหมมีอีกไหม
พี่พี่นิวมาหรือยัง
วุฒมาวุฒมีคนไปแล้ววุฒ
พี่แป้งเปิดตู้ทำไม
เนินวุฒเนิน
พี่แป้งเจอยู่นี่
ขวากลาง
เงิน โซเทม
พี่แป้งไปไหน
เนินขวากลาง
ไฟอยู่ไหน
แล้ว
มีคนไป
โอเคเดี๋ยวจุ่มก่อนเราค่อยไป เราจะปล่อยให้จันเจจุกก่อน
พี่แป้งช็อตอะไร เอ้ยเขาไปกลาง
เสร็จแล้วไปตันตู้ซี
map นะไปซ้ายกลางแล้วไปซ้ายกลางแล้วไปซ้ายกลางแล้ว เขาวิ่งเข้ากลาง map ไปแล้วนะ
พี่นิวเข้ามานี่
เขามาหาเราเขามาหาเรา
วิ่งไปกลาง map ไปแล้วนะ
เฮ้ยทำไม
พี่นิวรับช่วงเลย
เดี๋ยวไม่เจอผมไม่เจอผมปัดขวา
อันตี
<laughs> ผมกำลัง stealth ตาม killer นะผมกำลัง stealth ตาม killer นะ
เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ย
ผมกำลัง stealth ตาม killer killer ไม่รู้จัก killer ไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้
นี่
killer ไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ พี่แป้ง
นี่มึงบูลลี่แล้วเหรอ
กูไม่ได้บูลลี่อะไรเลย
โอ้โหดักสตันด้วยทีเนี้ย
ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ทุกคนปั่นไฟไปทุกคนปั่นไฟไป
เขาอยู่กับผมเขาอยู่กับผม
ผมกำลังโค้ดให้พี่แป้งอยู่พี่แป้งช็อตไฟตรงๆช็อตไฟไปตรงๆ
เฮ้ยมีกั้นหน้าต่างนะธรรมดาที่ไหน
เฮ้ยมีกันหน้าต่างด้วยโอ้โห
ก็หน้าต่าง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะเขาตามนะเขาตามใครอ่ะตามอมยิ้มหรอ
โอ้ยเอาสุดอะเอาสุดอะ
เอาดูนะ
เฮ้ยบอมสวยบอมสวยบอมสวย
<laughs>
เอาว่าผมแดงว่า
เฮ้ยมีคนใช้เข็มมีคนใช้เข็ม
มีคนใช้เข็มแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าสี
<chuckles>
นี่มัน ท่าไม้ตายของซินาเดะเนี่ย
โอ้ยติดช็อตอีกแล้ว
เขาจะตามคนที่ใช่เหรอ
เขาตามคนที่ใช่มาตันตู้ได้มาตันตู้ได้สแลมปี้บ้านใหญ่บ้านใหญ่
บอม บอมบอมเปล่า
อยู
มาบ้านใหญ่
อ่ะบ้านใหญ่เหร่อ
ขวาบนนะ
ได้
ขวาบนขวาบน
ตันตู้บ้านใหญ่ตันตู้บ้านใหญ่
อยู่ขวาบน
ไปก่อน
มายังบ้านใหญ่มายัง
อยู่กับใคร อยู่กับจารเจเหรอ
มายังมายัง
มายังสแลมปี้ผมอยู่บ้านใหญ่เนี่ย
ผมวิ่งตาม killer อยู่
กำลัง
เอ้า
ได้คุณวิ่งไปก่อน
เข้าเลยเจเจเข้าเลย
กูไม่มีตู้ไม่มีตันตู้
เอ้ย
เฮ้ย
ตู้เข้าแล้วเข้าแล้วบีบอมตู้แรก
ไม่มีตันตู้เหรอ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มายังมายัง
ตู้แรกแบบวนจากในบ้านออกนอกบ้านนะ
ตรงนี้เหรอใช่ไหม
จากในบ้านออก
ใช่ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่
นี่แหละ
ไอเจเป็นคนนำพาไปตันตู้แล้วนะ
ตรงนี้ปะนี้ปะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ ใช่ ผ่านไปเลย
ผ่านไปเลย
น่าบูลลี่แหละ
ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้บูลลี่อะไรโอ้ยโอ้ยพี่แป้งตีผมพี่แป้งตีผมแล้วพี่แป้งตีผมแล้วเฮ้ยน้องพี่แป้งตีผม
อุ้ยอุ้ยโดน
แล้ว
แล้ว พี่แป้งอยู่บ้านใหญ่นะอยู่บ้านใหญ่ พี่แป้งอยู่
จารย์
เดี๋ยวบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
เจ
หัวใจวาวุ่น
พี่แป้งกำลังเดินหาอยู่ เฮ้ยติดอะไรอ่ะ
พร้อมพร้อม
ก็ไม่ตาม
พร้อมใช้ perk รอบสองยังจารย์เจ
เอ้าพี่แป้งเจอผมพี่แป้งหาผม
มีบอมเรามาซ้อนเร็ว
ซ้อนอะไรซ้อนอะไร
ยกล้อไง
พี่แป้งไล่ผม
ต่อได้
ขอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะไอเจล้มแน่
เฮ้ยพี่แป้งยัดไม้เหรอพี่แป้งยัดไม้เหรอ
จานเจไปล้มขอบแมปไปล้มขอบแมป
พี่แป้งยัดไม้เหรอ วนนะเดี๋ยวพาพี่แป้งวนก่อน3 รอบ
ได้ได้ได้สามรอบสามรอบ
จารย์เจ go to ขอบแมปขวาล่างได้เลยนะ พร้อม
ได้เลยแป๊บนึงนะยังไปไม่ได้
ผมพร้อม
เฮ้ยระวังติดขั้นสามนะแต่แล้ว
ได้
กันหน้าต่างด้วย
แป๊บนึงเช็คเสาก่อนเสาไหนใกล้สุด
กำลังเข้าไปตรงเมสเทพนะ
ได้เลยฮะ
ที่คุยกันไว้คือจะให้เขาแขวนนะคนละสองสามทีนะแต่ตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปล้มให้เขา
เฮ้ย
ไปล้มไปล้มไปล้มเฮ้ยเดี๋ยวไปล้มให้พี่แป้งก่อนดีกว่าผมไปล้มให้พี่แป้งดีกว่า
ได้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 เอ้ยจานเจล้มล้มเสาเลยโอ้โห
ล้มให้ล้มให้ล้มให้
สแลปสแลป
ล้มให้แล้วล้มให้แล้วถอนได้ปะ
โอ้อันนี้
เฮ้ยมาอุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มละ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 
สแลปสแลปสแลปไปไปถอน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 
พี่แป้ง
อุ้มแล้วก็จองเสาด้วย
พี่แป้ง
ไปไปยกล้อยกล้อ
ยกล้อยกล้อรอรักไปก่อน เอ้ยทำไมเดินไม่ได้พี่แป้งงงแล้ว พี่แป้งกำลังอุ้ม เฮ้ยขังเฮ้ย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 ขังพี่แป้งไว้ดิ
ขังพี่แป้งขังพี่แป้ง
ขัง พี่แป้งไว้ได้ปะ
ขังไม่ทันขังไม่ทัน
เนี่ยขังไว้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 
ได้ได้ได้พี่บอมมา
พี่แป้ง
มาแล้วมาแล้ว
เอาลงห้องวีปะเนี่ย
สแลปสแลป
ขังไว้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 แกตีไม่เป็น
แล้วพี่เห็นนะตอนจริง
พี่แป้งแกกดตีไม่เป็นหรอ
สแลปสแลปบังไว้
บังไว้บังไว้ขังพี่แป้งไว้ พอแล้วพอแล้วหลุดแล้วแหละหลุดแล้วแหละ หลุดแล้วแหละ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้ย เขาจะวนกันไปถึงไหนเนี่ยมันมึนไปหมดแล้วนะ นี่เหมือนเราเล่นรถไฟเหาะตีลังกา เอ้ย ตีก็โดนไม้ตีก็โดนไม้เอาเปลี่ยนผู้เข้าแข่งขันบ้างเปลี่ยนผู้เข้าแข่งขัน โอ้ย อ้าวเดินมาให้ตีเฉยเลยดีมากดีมากดีมากคนนี้เดี๋ยวสัญญาว่า50 ทู50 ทูนะจ๊ะเอ้ยอย่าถอนกันตรงนี้ถอนกันซึ่งหน้าน่าเกลียดที่สุดเลยน่าเกลียดที่สุดเลย ออกไป ออกไป ไอ้พวกเลวไอ้ออกไป ดูดิทำไมขบวนการอีกเป็นแก๊งคอเซ็นเตอร์แก๊งคอเซ็นเตอร์ ไม่ดี เจ ทำไมวันนี้คน ดูดิแก๊งคอเซ็นเตอร์ ออกไปแก๊งคอเซ็นเตอร์ หยุดนะ ฉันจะฟ้อง ฉันจะฟ้อง
รวมร่างรวมร่าง พี่แป้งเจอยู่นี่ ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เขาเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
เปลี่ยนเป้าหมายแบบฉับพลันไปแล้วนะ
น้องๆดูนะว่าใครบูลลี่นะ
ผมไม่ได้บูลลี่เลยเนี่ยผมวิ่งมาพี่แป้งตีเลยนะ การที่ผมแบบไม่พี่แป้งตีผมไม่ได้บูลลี่อะไรเลยนะน้องๆ ผมกำลังสะบัดหลุดนะ
ผมฮิวอยู่กับพี่นิว
นี่หัวหมูเหรอ
ใช่ใช่มีหัวหมู
ใช่พี่นิว หัวหมูล็อกเครื่องรูนแล้วก็กั้นหน้าต่าง
พี่เจไม่เคยหัวร้อนนะครับผมบอกไว้เลยนะ
ผมล้มนะผมไปล้มนะ
ไปลมเราไปลมให้แกแขวนหน่อยปะ
ใช่ใช่แกแขวนทีหนึ่ง
ใช่
โดนบูลลี่สักสองคนก็ยังดีนะ
ใช่ใช่ ใช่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 
อุ้ย
อือตีทะลุไม้มาเลยจังหวะนี้
ผมปั่นอยู่บ้านเล็กนะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้นะเราต้องร่นหมดนะ
รอดหมดเราต้องรอดหมด
นับคะแนนรวม
มีกุญแจอยู่ใช่ปะ
ไม่มีครับ
อ๋อโมลี
ตามไม่ได้มาหรอก
มีโมลีไหมอาจารย์
ไม่ได้ดูอ่ะ
ไม่มี
โมลี
เอ้ยเขาช็อตใส่ผมเขาช็อตใส่ผม
พี่แป้งแกยืน เฮ้ยช็อต พี่แป้งช็อตซ้ำเหรอ พี่แป้งไม่เฝ้าวะเนี่ยพี่แป้งสปอร์ตอยู่ พี่แป้งมีสปิริตอ่ะ
ดึงได้นะดึงได้นะ เขามีสปิริต
บีบอมคุณเอาเข็มหรือเปล่าผมมีเข็มให้
ได้เลยได้เลยจิ้มให้เลยจิ้มมาเลยจิ้มมาเลย
อยู่บ้านเล็กนะอยู่บ้านเล็กนะอยู่บ้านเล็กนะ
อ่าเล่นสเต็ปเต็มที่ด้วยทีเนี้ย
เต็มที่อะไรเต็มที่อะไร
<laughs>
มุดดิ
อืม
ปั่นกันต่อปั่นกันต่อ
พี่แป้งไปไหนแล้ววะ พี่แป้งไปแล้วนะพี่แป้งกลับไปหาแล้วนะ
บีบอมมีโมลี
ก็เจอคนที่ใช่หรอ
เจอคนที่ใช่นะ กลับไปหาพี่แป้งดีกว่า
เขาตามผมนะเขาตามผมนะผมลากมาบ้านเล็กนะ
เฮ้ยผมจะแกล้งเป็นเน็ตหลุดผมจะแกล้งเป็นเน็ตหลุด
เฮ้ย บีบอม
เฮ้ยสแลปสแลปรอเสารอเสา
ผมจะแกล้ง เป็นเน็ตหลุดให้แกตี พี่แป้งแกช็อตทำไมตีเลยพี่แป้ง
สแลปรอเสาสแลปรอเสาสแลปสแลป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแขวน ปล่อยแขวนปล่อยแขวน
เดี๋ยวแฟนแฟน
โมลีนะโมลีนะ
ปล่อยแขวนปล่อยแขวนไม่เป็นไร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 
ไป
โอเคเดี๋ยวเราค่อยเอาจริงเฟส2ไงเราค่อยเอาจริงเฟส2
อ๋อ
จัดปุยจัดปุย นี่เขาบอกเขาจองแล้ว
พี่แป้งโอ้โหพี่แป้ง
อ๋อเขาจองแล้วเขาจองแล้ว
แล้วเราปัดไฟออก
โอ้โหพี่แป้ง พี่แป้งเกินปุย พี่แป้งเล่น
เป็นไงจารเจ
พี่แป้งฟันข่าวจั๊วเลย พี่แป้งฟันข่าวจั๊วเลย
คนหายไปไหนหมด นี่มัน Dead by Daylight Mobile นะไม่ใช่เกมซ่อนหานั่นไงมาแล้ว เย้ หุยตอนนี้นะ เจทำอะไรอ่ะ ไม่เลย เจบอกว่าขอแบบขอตากแห้งสักทีอ่ะไป ให้ตากแห้ง ให้ตากแห้งหนึ่งที นี่แน่ย่างย่างหนอชิดหนอ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามาตรงนี้ นี่มันพื้นที่ของแป้งและเจ แป้งและเจ เอาไม้ลูบ เอาไม้ลูบที่ข้อศอกลูบที่ข้อศอก
ปั่นเสร็จเครื่องไหมไอเครื่องนั้นเสร็จปะ
ได้
ผมดึงผมดึงผมดึง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมีบอลโล่ไหม
มีโมเอ้ยมีบอลโล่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 
โอเคบอลโล่มีหน้าตาดีไปวัน
จานโลมีทีโมลีแล้วนะ
เออว่ะ
ไม่บีบอมโดนโมลิไม่ใช่หรอคุณน่ะ
ไม่เฝ้าไม่เฝ้าไม่เฝ้า
คุณโดนโมลิไม่ใช่หรอบีบอม
ผมแทงเข็ม
ผมก็โดน
ผมแทงเข็มผมแทงเข็มผมแทงเข็ม
บอดี้บ็อกนะบีบอมนะ
ปั่นเลยครับปั่นเลยครับ
กำลังปั่นให้นะตรงขวาล่าง
เดี๋ยวลากไปบ้านใหญ่นะ
สายติดเครื่องเลยไหมครับ
ติดเลยนะติดเลย
ติดเลยติดเลยติดเลย
ทีมงานบอดี้บ็อกมาแล้ว
ติดได้ติดเลย
ทีมงานบอดี้บอก
เฮ้ยโนวันหรือเปล่านะ
เอ้ยมาพูดให้มีแง่คิดด้วยมีพูดให้แง่คิดด้วย
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหาหลุมให้
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวผมหาโซนข้างล่างให้นะ ลองดูบ้าน
บีบอมแกล้งผมนะทุกคน
ผมขอโทษผมขอโทษ
ใหญ่นะผมว่า หลุมอาจจะเกิดบ้านใหญ่เปล่าระวัง
เดี๋ยวดูให้ครับ
มาประตูแล้วมาประตูแล้ว
ประตูเปิดหรือยัง
เปิดยังครับประตู
ผมว่านะเราต้องส่งตัวจารเจให้พี่แป้งหรือเปล่า
เอ้ยไม่ส่ง
มาส่งตัวจารเจน่าน่า
อ่า
ได้
อยาก
ทุกอย่างมี
ได้ ได้ได้ได้
รอดอยาก
แผน
ได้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 เดี๋ยวผมให้พี่แป้งค่าก็ได้นะ
รอดนะ
เราต้องไปเปิดประตูก่อนนะ
อืม
ผมเบิกเนตรกระจกเงาหมื่นบุภาราตรี
ตอนแรกจะออกนะแต่โดนเพื่อนทวงนะทีนี้
โดนเพื่อนทวงนะ
พ่ออยู่ตรงทางเดินหน้าบ้านใหญ่
พี่แป้งจ๋า
เอ้ายังไม่มีคนเปิดหรอ
ขอโมลีหน้าประตูขอโมลีหน้าประตู
ไม่มีกุญแจ
กระโดดแบบสไปเดอร์แมนมาพี่แป้ง
เฮ้ยเขามาเอาผม
ลุมลุมอยู่โอ้โห
หลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหน
อยู่นี่จานอยู่นี่
อยู่ตรงหน้าบ้านใหญ่
หลุมอยู่ตรงนี้
เปิดประตูก่อนนะเปิดประตูก่อนนะ
ไหนไหนไหนเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
หลุมอยู่ตรงนี้หลุมอยู่ตรงนี้
โอ้
ไล่พี่นิวเหรอ
หลุมอยู่ตรงนี้ หลุมอยู่หน้าบ้านใหญ่นะ เอ้ยผมขอให้พี่แป้งฆ่าแล้วกัน
โอเคครับ
ได้เลยได้เลย
72 72เฮ้ยต้นไผ่มันบังตา
โอ้ยกรีด กรีดอีกแล้ว
ผมยอมสละชีวิตให้พี่แป้งของผม
จานเจโดโมลีนะ
เอ้า
เอาพี่แป้งไม่โมลีเหรอ
โอ้เขาไม่โมลี
ปล่อยวาง
อ่าน่ะ
วางแล้ววางแล้วปล่อยวาง
ปล่อยวางปล่อยวางทางสังคมแล้วยังไง
ได้
ประตูไว้
ดี
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นหัวเขียวหัวเขียวปั่นอย่างเดียวเลยไล่หัวเขียวบ้าง หัวเขียว ปวดหัวไหมหัวเขียว สีหัวชัดมาก ไล่หัวเขียวบ้างไล่หัวเขียวบ้างไล่หัวเขียวบ้าง หัวเขียวเอ้า หัวเขียว อยู่นี่ โธ่ บอกเลยนะว่าเกมนี้นะคะ ยิ่งกว่า การ์ตูนเน็ตเวิร์ก ไปแล้วครับไปแล้วครับ จังหวะนี้ไม่มีใคร <laughs> ไอเจ เอาล่ะตอนนี้เจต้องเชื่อฟังพี่นะ การบูลลี่ฆาตกรเป็นสิ่งไม่ดีการบูลลี่ฆาตกรนั้นมันจะเป็นบาปเข้าใจไหมเอาล่ะ รับธรรมเทศนาของพี่ไป นี่แน่เจ เป็นเด็กดี เจ อุ้ยเราไม่อยากฆ่าเจอ่ะ พี่จะให้เจอยู่ตรงนี้ไม่เอาดีกว่าฆ่าดีกว่าไอ้นี่มันเด็กไม่ดีไม่ฟังธรรม <laughs> เห็นไหม นี่เป็นตัวอย่างถ้าเกิดว่าเป็นคนบูลลี่ฆาตกรจะต้องโดนแบบนี้
เรียบร้
เรียบ โมนี้ไปย่อไปย่อไปย่อ
อยกูแตก กูแตก
อาเจที่เลยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> หน้าไหม
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
บ๊ายบาย
ควรออกปากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ควรออกปากเลย
ออกเลยนะออกเลยนะ
ไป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 
ออกเลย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  รอดสาม <laughs> จารเจไม่มีแต้มเลย กูไม่มีแต้มเลยครับน้องๆกูวิ่งตามพี่แป้งอย่างเดียว
มึงทำอะไรมึงวิ่งไปวิ่งมาตามผี